ทำไมคุณแม่ถึงเลือกออมแบบ Money Fit Wealthy 15/5 ครับ
ขอบอกเป็นข้อๆนะคะ
ข้อที่1ครับ
คือกรมธรรม์เดิมๆของแม่เนี่ยทยอยครบ เราเองก็รู้สึกตกใจ เอ้ย เงินจะไปไหนดี ก็เลยต้องมาปรึกษากันค่ะ
แน่นอนครับคนส่วนใหญ่เนี่ยคิดว่าก่อนอายุ60เนี่ยก็อยากจะไม่อยากจะทยอยออมอะไรแล้วนะครับผมแต่ว่าณวันนี้คนอายุ60กว่าเนี่ยก็ยังมีรายได้อยู่นะครับหรือว่ายังมีเงินออมอยู่เนี่ยก็อยากจะหาที่ออมเพิ่มนั่นเองนะครับหลังจากเกษียณนั่นเองครับข้อต่อมาครับ
กลัวเงินหายค่ะ เพราะตอนนี้พวกเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์อ่ะมันน่ากลัวมาก แล้ววัยรุ่นแบบเราเนี่ยไม่ค่อยเก่ง
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยคุณแม่ก็ไม่ได้เขาเรียกไงไม่ได้มีการทำ e-banking ในมือถือเลยนะครับเพราะว่าผมก็กลัวเหมือนกันนะครับกลัวคนโทรมาหรือว่าเดี๋ยวนี้บางทีมีข่าวว่าแค่รับสายเองนะครับเงินก็หายแล้วนะครับจริงหรือไม่จริงไงก็ไม่รู้นะครับเรากลัวไว้ก่อนถูกไหมครับแม่
ใช่ๆ
อายุเป็นเพียงตัวเลขเลย
ลองทายซิ พี่ติ๋มอายุเท่าไหร่
ครับผม ทายเลยแล้วกันบอกเลยแล้วกันครับ
70
โอ้โฮ
แล้วลองทายซิ คุณแม่พี่ติ๋มอายุเท่าไหร่
ยังอยู่อยู่ใช่ไหมครับ ถามแทนคนดูนะตั้ง 90แล้วนะครับผม
90 ค่ะ ตอนนี้พี่ติ๋มบวกลบคูณหารแล้วก็คือ เฮ้ย เราต้องอยู่อีก
20 ปี
20 ปี แล้วเงินต้นเราจะไปตรงไหน
ครับเงินเฟ้อครับ
เงินเฟ้อเห็นได้จากการซื้อกับข้าวค่ะ
ทุกวันใช่ไหมแม่ซื้อกับข้าวทุกวัน
ซื้อเกือบทุกวัน
อา
โดยเฉพาะไข่เป็ด ไข่เป็ดเนี่ยเมื่อก่อนเต็มที่เลยนะ แพงสุดเลย 4.50 บาท
อา
ตอนนี้ไข่เป็ดสวยๆ อย่างนางงามเลยนะคะ 7 บาท
7 บาท
ที่ดิบๆนะคะ
ครับ
แล้วก็ปลาทูสวยๆ ที่เราเคยซื้อ 50 บาท ตอนนี้ 100 บาท แล้วเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายอื่นๆอีก ดังนั้นเนี่ยเงินจำนวนที่เราคิดว่าจะวางแผนจะต้องไปในที่ที่เงินต้นไม่หาย อีกข้อหนึ่งนะคะ ถ้าเราอยู่ครบเราก็ได้ตังคืนนะคะ ถ้าเราอยู่ไม่ครบลูกหลานเราก็ได้เงินก้อนนี้คืนเช่นกันค่ะ
ข้อนี้ผมชอบที่สุดครับเป็นมรดกให้ลูกหลาน
คือแม่ก็ชอบนะคะ เพราะว่าอันนี้มันระบุผู้รับประโยชน์เลย ไม่ต้องไปแต่งตั้งทนายความร้องต่อศาลกี่เดือนนะต้า
ก็ประมาณอย่างน้อยๆนะครับคิดว่าอย่างน้อยก็4เดือน6เดือนหรือบางเคสอาจจะเป็นปีเลยก็ได้ครับแล้วแต่ว่าแต่ละกรณีนะของกับผู้แย้งอีกทีหนึ่งแล้วกัน แล้วก็นี้นะครับของประกันนะครับผมก็สามารถนะครับหลักฐานครบเอกสารครบนะคิดว่าไม่เกิน3-5วันทำการนะครับได้แน่นอนครับ
ค่ะ ลูกหลานยิ้มเลยค่ะ ลองอธิบายสั้นๆให้แม่ฟังหน่อยว่าแบบนี้ดียังไง
ได้ครับเดี๋ยวเรามาเรียกหมู่คณะมาช่วยกันอธิบายเลยแล้วกัน
ค่ะ
เริ่มเลย
มันนี่ฟิตเวลตี้ 15/5
ออมสั้นแล้วก็มีเงินคืนทุกปี แล้วก็แถมได้ลุ้นเพิ่มอีกต่างหาก เงินต้นก็ไม่หาย ไม่ต้องตรวจสุขภาพด้วยนะจ๊ะ
โอเคเราไปดูกันครับ
แล้วที่ว่าออมสั้นเนี่ยออมกี่ปีอะคะ
5 ปีเท่านั้นนะแล้วจะบอกว่าใช้เงินเนี่ยไม่ต้องเยอะด้วยนะ สมมติอยากฝากเงินล้านหนึ่งไม่ต้องเต็มล้านด้วยนะ
เอาละครับ
อย่างสมมติคนอายุถึง50เนี่ย ใช้เงินแค่ 985,000 เอาไปเลยวันฝากลดไปเลย
อืม
15,000
มีทอนว่างั้นเถอะ
อืม
ใช่ แล้วก็5ปีเนี่ยไม่ต้องใช้เงินถึง5ล้าน ใช้แค่4ล้าน9กว่า อย่างคนอายุเยอะเนี่ย 51-70 เนี่ยก็ใช้แค่ 990,000 ก็ไม่ต้องเต็มล้านอีกเหมือนกันเนอะใช้เงินแค่ 4,950,000 บาท
ผลประโยชน์แบ่งเป็น2ส่วนนะครับส่วนที่1ครับ
ส่วนแรกนะคะก็คือเป็นเงินคืนทุกปีนั่นเอง ก็จะคืนทุกๆปี 15 ปีด้วยกันค่ะ แบบการันตีเนาะ
อย่างนั้นเลยก็คืออย่างถ้าเกิดว่าปีที่1ถึงปีที่10คืนเอาไปเลยปีละ 80,000 นะและหลังจากปีที่10ก็คือปีที่11ถึงปีที่14เอาไปอีกปีละแสนแล้วก็อย่าลืมค่ะอันนี้15ปีปีสุดท้ายเอาไปอีก4ล้านเพราะฉะนั้นเบ็ดเสร็จแล้วก็อยู่ที่5.2 ล้านค่ะอันนี้คือแบบการันตีนะ
อืม ครับ
แล้วเราสนใจไหมส่วนที่2ว่ามันคืออะไร
อยากรู้เหมือนกัน
ไปเลยไปดูกัน
แล้วในส่วนผลประโยชน์อันที่2ล่ะคะ
มันก็เป็นส่วนที่ได้ลุ้นเพิ่มแต่อันนี้ไม่การันตีนะต้องบอกก่อน
อืม อืม
เข้าใจคำว่าเงินปันผลใช่ไหม
ค่ะ
เงินปันผลคือ
เหมือนในหุ้นเนี่ยที่เราบอกว่าเงินปันผลแต่ละปีแล้วแต่ผลประกอบการของทางบริษัท
อืม
โอเคงั้นเข้าใจตรงกันก็เหมือนเราซื้อสลากหรือเราซื้อหวยเราก็รอลุ้นว่ามันจะถูกหรือไม่ถูก
อืม ค่ะ
อารมณ์เดียวกันอันนี้สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเขาประกาศจ่ายเงินปันผลมาที่ 3% 4% หรือว่า 5% เราก็ดูที่ตัวสีช่องสีแดงสีเหลืองแล้วก็สีเขียวนะคะอันนี้คือส่วนเพิ่มจากเมื่อกี้ที่เราได้มา
อืม
80,000 หรือว่า 100,000 แล้วเนาะ
แล้วที่ว่าได้ 3% 4%หรือ 5%เนี่ยมันมาจากไหนอะคะพี่จิตร
มันก็จะมีมาจากการลงทุนนะแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยบริษัทประกันจะถูกควบคุมโดยคปภ.
ครับ
ห้ามเสี่ยงสูง
อืม
เพราะฉะนั้นตัวที่เสี่ยงสูงแต่ทำกำไรได้ก็คือหุ้นสามัญอันนี้จะได้ไม่เกิน 20% นะแล้วก็ตัวหลักๆที่เขาจะลงก็คือเงินฝากธนาคารหุ้นกู้หรือว่าพันธบัตรรัฐบาลนั่นเอง และที่ไฮไลท์คือไอ้ตัวหุ้นที่ว่า 20% นะคะเขาเป็นนักลงทุนรายใหญ่เขาสามารถลงทุนในหุ้นบางตัวที่เขาไม่ได้ให้นักลงทุนรายย่อยอย่างพวกเรากระจิตกระจิตเข้าไปลงทุนเพราะฉะนั้นก็คือเป็นโอกาสไงที่ทำให้เราสามารถเป็นเจ้าของหุ้นตัวนั้นได้เหมือนกัน
อืม ครับ
ถ้างั้นจากที่เราคุยกันมาตั้งแต่ต้นเนาะรวมถึงผลประโยชน์ที่จะได้ทุกๆปีอยู่แล้วในส่วนของการการันตีเนาะแล้วก็ในส่วนของที่เราต้องลุ้นไปด้วยกันด้วยนะคะทุกปีอันนี้เราก็ทำมาให้ดูเนาะสำหรับ 3% ทุกๆปีละเราจะได้ประมาณที่ 5.58 ล้านแต่ถ้าสมมติว่าทุกๆปีได้ประมาณที่ 4% ล่ะ 6.03 สามารถที่จะได้ทุกๆปี 5% เนี่ยก็จะได้ประมาณเฉลี่ยแล้วก็ 6.5 ล้าน
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างนี้เนอะเราก็จะเห็นได้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ 3% ทุกปีก็ได้ 4% ทุกปีก็ได้หรือว่า 5% ทุกปีก็ได้บางปีอาจจะ3บางทีอาจจะ4หรืออาจจะ5หรือว่าจาก5แล้วก็ลงมา4
อืม
3อะไรเงี้ยก็ได้หมดเลยเพราะฉะนั้นนี่คือไม่ได้การันตี
คุยมาตั้งนานนะครับผมแต่อันเนี้ยมันเป็นประกันชีวิตนะครับก็ต้องมีส่วนของกรณีเสียชีวิตด้วยครับคุณจิตรอธิบายนิดหนึ่งครับ
แน่นอนเลยจ้าเรื่องของการเสียชีวิตไม่มีทางขาดทุน เพราะว่าอย่างสมมติว่าเราลงไปแล้วเนี่ย 900,000 กว่าเนาะแต่ความคุ้มครองเริ่มต้นที่1ล้านนะ
ครับ
ในปีแรกแล้วอย่าลืมมีเงินคืนอีกแล้ว 80,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยสมมติว่าเกิดเสียชีวิตในปีที่
ปีแรก
เท่าไหร่ดีปีแรก
อา
ก็คือได้1ล้านบวกกับ 80,000 ก็จะเป็น 1,080,000 แต่เงินลงไปเท่าไหร่
ครับผม อืม
900,000 เศษเศษ 985,000 สูงสุดก็
ครับใช่900,000 กว่าบาท
990,000 แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นก็คือกำไร
ใช่ แล้วปีที่3ล่ะ
ถ้าเกิดเสียชีวิตในปีที่3เราใส่เงินไปแล้วเท่าไหร่สมมุติเป็นเลขกลมๆก็ได้ว่าเกือบ3ล้าน
3,000,000 ใช่เกือบ3,000,000
แต่เราก็ได้แล้วแน่ๆคือ3ล้านแล้วก็บวกเงินคืน 80,000 อีก 3ปี
อืม
แล้วบังเอิญในปีที่2ปีที่3ได้เงินที่ไม่การันตีอีกล่ะ
ใช่
ยิ่งเพิ่มมูลค่าเข้าไปอีก
ผลประกอบการบริษัทอีก โอเคเคลียร์ครับ
พอเรามาดูตัวเลขทั้งหมดแล้วอะค่ะพี่ๆ เอ๊ะ เราฝากไปก็5ล้าน ถ้าเราเสียชีวิตเราก็ได้5ล้าน แต่ถ้าเราอยู่ครบสัญญาล่ะคะ เราได้แค่4ล้านเอง ทำไมล่ะคะ
เอ้าลืมหรือเปล่าคืนปีละ 80,000 กับคืนปีละแสน
อืม อืม
ถามหน่อยสิมีแบบประกันไหนไหมตั้งแต่ทำมาเลยนะ คืนเงินต้นก่อน
ก็ไม่ค่อยมีนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะอยากจะบอกว่าเขาทยอยคืนเงินต้นให้เราได้ไปใช้ก่อนเพราะฉะนั้น
อืม
อ๋อ
เนี่ยอยากจะบอกว่ามันเป็นประโยชน์สำหรับเจ้าของเงินมากเลยนะ
คนที่ออม
เจ้าของเงินน่ะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาเสียชีวิตคนข้างหลังเขาได้เต็มเลยนะเขาได้เต็มก้อนนะแต่ในขณะที่เขาอยู่อ่ะเขาก็ได้เต็มก้อนเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วก็ยังได้ผลประโยชน์อย่างที่บอกก็คือทั้งการันตีและก็ไม่การันตีด้วย
น่าออมมากเลยนะผมแล้วถ้ามี10,000 20,000ล่ะออมได้ไหม
10,000 20,000นี่ไม่ได้ค่ะ เงื่อนไขเนี่ยก็เริ่มอยู่ที่ 50,000 บาท แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าบริษัทก็อั้นไว้เหมือนกัน
อ้าวเหรอ
เนาะ สูงสุดอยู่ที่ได้ 5 ล้านเท่านั้นค่ะ
และที่ไฮไลท์ของแบบนี้อะไรรู้ไหม
อยากรู้เหมือนกัน
ไม่ต้องแถลงสุขภาพ
อื้อฮือ
ทำไปเลยแบบวู่วามไม่ต้องคิดเยอะจะผ่านไม่ผ่านผ่านแน่นอน
ดีๆ โอเค ฟีลลิงมากเลย
แล้วก็สามารถลดหย่อนภาษีได้เต็มจำนวนที่ 100,000 บาทเลยนะคะ
สรุปแล้วกันครับว่าไงครับ
คือการวางแผนการเงินครั้งนี้นะคะ เกือบสุดท้ายของชีวิตพี่ติ๋มเลยค่ะ
ครับ
สิ่งที่อยากได้นะคะ ก็คืออยากมีค่าขนม ค่ากับข้าว
ครับ
ยาวๆ โดยที่ เงินต้นฉันไม่หาย
ครับไม่ได้เดือดร้อนใครพูดง่ายๆเหมือนปัจจัย4ก่อนแล้วกันเนาะเอาง่ายๆนะคุณแม่นะถูกไหมครับช่วยอวยพรคนที่ดูคลิปนี้หน่อยครับแม่
ใช่ๆ ขออำนวยพรนะคะ ให้ทุกๆท่านสุขภาพแข็งแรง รวยแล้วรวยอีก เก็บเงินสำเร็จค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ